สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับตุ๋ยสะใภ้ Japan ค่ะ วันนี้นะคะตุ๋ยมีเรื่องอมีข่าวมาเล่า แล้วก็มาเตือนน้องๆผู้ฝึกงานที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ พอดีเพื่อนชาวญี่ปุ่นแจ้งมาว่า จับ กลุ่มคนไทย เป็นผู้ฝึก ฝึกงานนะคะเป็นผู้ฝึกงานด้านการเกษตรที่จังหวัดอิบารากินะคะ ข้อหาก็คือ มีต้นกัญชาในครอบครองนะคะ น้องคนนี้นะคะเป็นผู้ฝึกงานด้านการเกษตรที่ จังหวัดอิบารากินะคะ แล้ว น้อง นำกัญชามาปลูกไว้ที่ทำงานนะคะคือเป็นที่ ที่ทำการเกษตรนะคะ เพราะว่าน้องฝึกงานด้านการเกษตรนะคะก็ปลูกไว้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดต้นนะคะ โอ้โหฟังแล้วตกใจมากเลยนะคะน้องเขาคงลืมไปว่าที่นี่ ญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่เมืองไทย เมืองไทยเขาอนุญาตให้ปลูกกัญชาได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะคะแต่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ หน่วยควบคุมยาเสพติดญี่ปุ่นนะคะเขาได้รับแจ้งเขาก็เลยไปตรวจ ที่ทำงานที่น้องเขาทำงานอยู่นะคะปรากฏว่าเจอต้นกัญชาแบบต้นสูงมากเลยนะคะแล้วก็สวยด้วย สามสิบเอ็ดต้นนะคะ โอ้โหฟังแล้วอึ้งนะคะ คนที่อยู่ ญี่ปุ่นมา เกือบจะสามสิบปีแล้วเนี่ยเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ คนไทย อายุก็แค่ยี่สิบสองปีเองนะคะมาฝึกเป็นผู้ฝึกปฏิบัติงานด้านการเกษตรที่ญี่ปุ่นนะคะ ฟังแล้วก็รู้สึก ช็อกแล้วก็อึ้งนะคะว่าน้องเขาคิดอะไรอยู่ นะคะ จากที่มาทำงานนะคะมาทำงานเก็บเงิน เพื่อที่จะไป เริ่มต้นชีวิตที่เมืองไทยนะคะ มาทำงานเพื่อที่จะมีทุนไปทำธุรกิจต่อยอดที่เมืองไทย แต่น้องมามาฆ่าตัวเอง โดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าฆ่าน้องคนเดียวนะคะ คนไทยที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นก็ ทำให้เขาเดือดร้อนไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเขาก็เข้มงวดนะคะกับคนไทยเพราะว่า ประเทศไทยเปิดเสรีด้าน ต้นกัญชานะคะ เขาก็กลัวว่าคนไทยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นจะลักลอบปลูกกัญชากันนะคะแล้วก็มีข่าวนี้จริงๆด้วยนะคะ เอ่อ คือฟังแล้วก็ช็อกนะคะ ทั้งช็อกแล้วก็เศร้า ในความรู้หรือไม่รู้ของน้องนะคะ แต่ว่าน้องอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่น น้องไม่น่าทำเลยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องมาทำงานด้านการเกษตร น้องก็ควรจะทำงานในหน้าที่ที่เขาแต่งอมอบหมายให้น้องทำ ไม่ควรเลย ไม่ควรจริงๆที่นำกัญชามาปลูกนะคะ ตุ๋ยก็ขอเตือนนะคะ ขอเตือนในฐานะคนไทยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีน้องๆที่มาปฏิบัติงานในญี่ปุ่นอีกหลายคนนะคะที่ตุ๋ยรู้จัก แล้วก็ไม่ได้ดูแลโดยตรงนะคะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ก็อยากจะเตือนน้องๆที่มา ปฏิบัติงาน เป็นผู้ฝึกงานที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ทำงานโรงงาน ทำงาน เครื่องจักรนะคะ หรือว่าการก่อสร้าง ทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ พี่ขอเตือนว่า อย่าอย่าหาทำนะคะ ห้ามปลูกเด็ดขาดนะคะ ถึงแม้ว่าจะปลูกในกระถางเล็กๆในห้องตัวเองนะคะ ก็อย่าทำเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณโดนจับ อนาคตคุณ ดับวูบเลยทันทีนะคะ ก็ส่งตัวกลับอย่างเดียวนะคะ ถ้าศาลฟ้องก็ต้องรับโทษ ถ้าเกิดศาลไม่สั่งฟ้องก็ถูกเนรเทศเนรเทศกลับประเทศนะคะ ซึ่งน้องอผู้ชายคนนี้นะคะอายุ ยี่สิบสอง ปีพี่ขอประณามเลยนะคะว่า น้อง แย่มาก น้องมาทำงาน แต่ว่าทำไมน้องมาทำแบบนี้นะคะ คือ ฟังแล้วโกรธมากเลยนะคะ คือน้อง อายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ น้องน่าจะคิดได้นะคะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะ คือได้ฟังจากเพื่อนคนญี่ปุ่นแล้วรู้สึก รู้สึกเศร้าใจจริงๆค่ะ คือ ยากุซ่าที่ญี่ปุ่นนะคะ เขา ชื่อเสียงของเขาน่ากลัวขนาดไหน เขาเป็นถึงระดับยากุซ่า เขาก็ไม่ปลูกต้นกัญชานะคะ เขาไม่ทำผิดกฎหมายนะคะ แล้วน้องมาทำงาน ที่ประเทศญี่ปุ่น มาเป็นพลเมืองชนชั้นที่สองของเขา ก็ควรอยู่ในฐานะของตัวเองนะคะ เรามาอาศัยประเทศเขาอยู่นะคะ ไม่ใช่มาเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งของเขา เพราะฉะนั้นจะทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะคะ คิดให้ดีๆนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นที่เป็นคนไทยเนี่ย ไม่ใช่มีแต่น้องคนเดียวนะคะ ที่อยู่ในญี่ปุ่น คนที่มาอยู่ก่อนน้องอีกหลายสิบปี ก็มีหลายแสนคนนะคะ แล้วผู้ปฏิบัติงานที่มาในฐานะเดียวกันกับน้อง เขาก็มาอีก ไม่รู้กี่แสนคนนะคะเพราะฉะนั้น น้องสร้างความเดือดร้อนให้กับ คนไทย ที่อยู่ในญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ อันนี้พี่ไม่เห็นด้วยนะคะในการกระทำของน้อง เออพี่บอกเพื่อนที่ติดต่อมาหาพี่นะคะบอกว่า เคสนี้ไม่เข้าไปยุ่งนะคะแต่ว่า ให้เป็นหน้าที่ของ กฎหมายของญี่ปุ่นแล้วกันใครที่มีรับผิดชอบอะไรใช้กฎหมายอะไรได้ใช้ไปเลยนะคะคือเคสนี้จะไม่เข้าไปยุ่งแล้วก็จะไม่เข้าไปช่วยด้วยนะคะ ถือว่าน้องทำตัวของน้องเอง คือทำยังไง ก็ขอให้ได้รับผลอย่างนั้นนะคะ คืออายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะแล้วมาทำงานต่างประเทศนะคะ ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วรู้ทุกอย่างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเคสนี้ ถึงแม้ว่าเป็นคนไทยด้วยกัน ก็จะไม่ขอช่วยนะคะจะไม่ยุ่งแล้วก็ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเอ่อเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเป็นหน้าที่ของตำรวจอัยการไปเลยนะคะ ก็ มีเรื่องเอ่อที่เศร้าใจมากเลยนะคะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ได้รับฟังกันนะคะ บางคนอาจจะทราบข่าวแล้วนะคะบางคนก็อาจจะทราบข่าวโดยการดูคลิปของตุ๋ยในวันนี้นะคะ ก็มาขอเอ่อแจ้งข่าวนะคะแล้วก็ขอเตือนนะคะ ไม่ว่าใครก็ช่างนะคะที่เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น คิดให้ดีๆนะคะถ้าจะปลูกกัญชาไว้เสพเอง หรือว่าปลูกไว้เพื่อดื่มทานนะคะคุณศึกษากฎหมายของประเทศญี่ปุ่นให้ดีๆนะคะ โดนจับมาแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะ เจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่า คุณจะ จ้างทนายไหม ถึงแม้ว่าคุณบอกว่า อยากจ้าง คุณก็ไม่มีวันชนะนะคะเสียเงินฟรีอย่างเดียว เพราะคุณทำ ผิดกฎหมายญี่ปุ่นคุณก็ต้องโดนจับอย่างเดียวนะคะ ตำรวจก็ถามคุณ เพื่อให้คุณได้ใช้สิทธิ์แค่นั้นเองนะคะต่อให้เป็นทนายยังไงเขาก็ช่วยคุณไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ เราให้รู้ตัวเองว่าตัวเองมาญี่ปุ่นเพื่ออะไรมาทำอะไรที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้ามาฝึกงานก็ให้ทำหน้าที่ของตัวเองฝึกงานเก็บเงินเพื่อที่จะ เอาไป ไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพที่เมืองไทยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องมาในฐานะผู้ฝึกงาน น้องก็ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นตลอดชีพนะคะ ยกเว้นน้องมี สามีเป็นคนญี่ปุ่น แต่งงานกับคนญี่ปุ่น หรือภรรยาคนญี่ปุ่น น้องอาจจะอยู่ญี่ปุ่นตลอดชีพนะคะ แต่ถ้าน้องมาฝึกงานนะคะ ก็พี่ขอแนะนำว่าให้ตั้งใจทำงานเก็บเงินนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี อัตราการแลกเปลี่ยนเงินก็ไม่ดีด้วยนะคะ เก็บเงินให้มากๆ อย่าทำผิดกฎหมายนะคะ อย่าหาทำ อย่าหาเห็ดเด้อ เอากัญชามาปลูกในญี่ปุ่นนะ ในฐานะเป็นพี่รุ่นพี่ หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นน้องก็ได้นะคะ ขอเตือนนะคะ อย่าทำ อย่าหาทำนะคะ ท่าน คนหนึ่งผิดแล้วอ่ะ คนอื่นเขาก็ถูกมองไม่ดีไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าทำนะคะ จะทำอะไรที่มันผิดกฎหมายก็คิดให้ดีๆนะคะว่า ไม่ใช่ตัวเองที่เดือดร้อน เพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเขาก็เดือดร้อนไปด้วย แล้วครอบครัวที่อยู่เมืองไทยก็เดือดร้อนไปด้วยนะคะ คิดให้ดีๆ คลิปนี้ก็ มา มาด้วยความแบบมีอารมณ์นิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นมาจะสามสิบปีแล้วไม่เคยเจอเคสนี้เลยนะคะ เพิ่งเจอเคสแรกแล้วก็รู้สึก เออ ทั้งช็อกทั้งเศร้านะคะ แล้วก็ ตุ๋ยก็ไม่เคยไม่เคยทำงาน ช่วยเหลือด้านนี้ด้วยนะคะ อาจจะเคยทำงานช่วยเหลือเรื่องอื่นๆ แต่ในเคสนี้เคสแรกนะคะ ที่เพื่อนติดต่อมา แต่ก็ปฏิเสธเพื่อนไปแล้วนะคะ ก็คือไม่รับไม่ช่วย ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจและอัยการไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ เข้ามารับชมแล้วตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เคสของน้องคนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเจอต้นกัญชาสด สามสิบเอ็ด ต้นอย่างเดียวนะคะ ยังไปพบกัญชาแห้งอีกนะคะ กัญชาแห้งที่น้องเขาตากแห้งอีกประมาณห้าสิบกว่ากรัมนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็ถือว่าเยอะนะคะ คือน้องข้อหาของน้องก็คือ ปลูกเสพแล้วก็ เขาเคยถูก แจ้งข้อเดี๋ยวไม่ใช่ค่ะพูดผิด น้องเขาถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม ถูกจับเพิ่มในข้อหาเสพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เออไม่รู้จะช่วยยังไง ก็ ทำผิดก็รับผิดไปก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ รู้สึกอืมคลิปนี้ก็ถ้าใช้อารมณ์ไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ ส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าหาทำนะคะ ปลูกกัญชาในญี่ปุ่น อย่าทำเด็ดขาดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ